สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคู่ทุกคนเด้อมื้อนี้สาวลาวสิมาเฮ็ดอีหยังมาเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่เราไปหาหน่อไม้ได้มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่เราต้ม เราสิมาเฮ็ดหมกหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อนี่ เราทุบเด้อทุบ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 อ่าทุบแล้วเรียบร้อยแล้วก็เอาไปต้มจ้ะแล้วนี่เราจะไปตำอีกรอบนึงนะจ๊ะ ให้ให้มันละเอียดกว่านี้หน่อยนึง อันนี้ใบมะกรูดนะคะ ทุกอย่างที่เราต้องเตรียมเนาะค่ะเนาะ เตรียมอัน ที่จะหมกหน่อไม้เนาะค่ะนี่เราไปเก็บมาทุกอย่างเลยจ้ะนี่ในสวนจ้ะ ใบมะกรูดใบแมงลักใบแมงลักก็อาจจะเหี่ยวหน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะแต่บ่เป็นหยังมันเหี่ยว ใบมะกรูดใบแมงลักใบอา ยานางจ้ะใบยานางเนี่ยเราจะไป ไปบดให้ละเอียดเนาะพี่น้องพร้อมกับพวกพริกเนี่ย จะมีพริกด้วยจ้านี่พริก แล้วก็มีหอมแดงนะคะหอมแดงเดี๋ยวเราจะ มาดูอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะแต่ตอนนี้เรามาเตรียมไว้เฉยๆแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเราต้องทำแบบไหน เดี๋ยวทุกคนทุกคนต้องติดตามดูก่อนเลยพี่น้องเด้อนี่มีอย่าง น้ำยานางเฮาก็มีพี่น้องแต่เฮาใส่น้ำมันด้วยแล้วก็ใส่ใบแต่ว่าใบเนี่ยสาวเราจะไป ไปหั่นให้ละเอียดแล้วก็ไปบดเนาะพี่น้องเนาะนี่พร้อมกับข้าวเบือแล้วก็พริกพริกอาจจะใส่เพิ่มเพราะว่ามันหลายพี่น้องนี่ เผ็ดหลายๆแล้วก็เอาไปแบ่งเพื่อนด้วยจ้ะ เอาไปแบ่งเพื่อนๆด้วย นี่ค่ะ เฮ็ดหลายเด้อพี่น้องเอ้ยพอดีเจ้านายเพิ่นก็อยากกินน้ำเนาะก็เลย เฮ็ดหลายอยู่จ้าเดี๋ยวไปดูขั้นตอนที่สาวลาวเฮ็ดเนาะพี่น้อง เอาละค่ะเพื่อนๆทุกผู้ทุกคนจ้าตอนนี้สาวลาวก็สิมาปั่นเนาะจ้ะมีข้าวเบือแล้วก็มีหอมแดงแล้วก็มีพริกนะจ๊ะแล้วก็มีพริกขี้หนูอยู่ด้านล่างเลยจ้ะเดี๋ยวเอาไปปั่นเลยนะคะพี่น้อง นี่จ้ะ เราก็เอามาตำจ้ะ นี่ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมาเบิ่งตอนที่เราตำแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ โอเคหลังจากที่เราอะไรเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ เทลงไปจ้า หน่อไม้เนี่ยเราตำแล้วเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเลย ว้าว กินทั้งหมู่บ้านเลย มาจ้าพ่อแม่พี่น้องนี่เด้อเกลือจ้าใส่เกลือลงไป แป้งนัวน้อยหนึ่ง ใส่อีกนิดนึง โอเค ปลาแดกจ้ะปลาแดก หนึ่งสอง สามโอเค น้ำปลาหน่อยนึงจ้ะใส่น้ำปลาน้ำเด้อพี่น้อง ส่วนผสมแต่ละอย่างบางครั้งก็เห็ดหน่อยเห็ดหลายเนาะพี่น้องเนาะบ่เสมอกัน กะเอา ถ้าเห็ดน้อยก็ใส่น้อยเห็ดหลายก็ใส่หลายจ้า เสร็จแล้วเขาก็คลุกเคล้าเลย กินทั้งหมู่บ้านเลยพี่เบิร์ด ไปให้เพื่อนหน้าปากซอยด้วยสามบ้านสี่บ้าน <laughs> ไปหามาเองเลยจ้าเลยก็เลยเห็ดหลายๆแบ่งหมู่คู่กินน้ำจ้ะ สาวลาวบ่ได้ใส่หมูสามชั้นเลยสาวลาวบ่ค่อยมักเด้อจ้ะเด้อ บ่ค่อย <laughs> บ่ค่อยบ่ค่อยใส่ถ้าเห็ดแบบเนี้ยต้องเห็ดแบบหน่อไม้ล้วนๆอร่อยจ้ะ ถ้าบางคนเขาก็ใส่หมูสามชั้นเด้อ แต่ว่าสาวลาวบ่ได้ใส่ มาส่วนผสมแล้วมีผักอีตูเนาะพี่น้องผักขะแยงแล้วก็ หอมแดง ปลาแดกแป้งนัวน้ำปลา หัวเสียงไข่เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนผสมทุกอย่างที่ เขาถ่ายไปตอนแรกๆอะไรที่ให้เบิ่งนะพี่น้อง นี่ได้ที่แล้วจ้ะ มาจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคู่ทุกคนเลยหลังจากที่เขาห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นึ่งแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องตอนแรกว่าเห็ดอันมกแบนๆเนาะพี่น้องพอดีน้ำมัน น้ำน้ำคือน้ำหน่อไม้เนี่ยมันหยดเนาะพี่น้องก็เลยเปลี่ยนวิธีหมก อาจจะขี้เลนะเด้อพี่น้องแต่ก็ <laughs> บ่แม่นมืออาชีพเนาะเฮ็ดแบบบ้านๆเนาะบ้านเฮา ได้ซ้ำนี่ละจ้าพี่น้องลายอยู่ด้วยนี่ อันนี้ได้ซึ่งเริ่มเทิมแล้วก็นี่จ้ะ นึ่งไปสองเทื่อจ้ะพี่น้องเทื่อเดียวบ่เบิด ต้องเฮ็ดสองเทื่อจ้านี่เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้านี่ แล้วก็อยู่ในซึ้งเออดีไหมคะเห็นไหมคะ ทุกครูทุกคนมาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกครูทุกคนเพื่อนๆทุกคนจ้า มากินนำกันกับสาวลาวเด้อ ฝีมือล้วนๆเลยจ้าไปหาเองเฮ็ดเองทุกอย่าง <laughs> ภูมิใจมากค่ะนี่จ้า นี่เขาจัดจานเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อมาเด้อมาเด้อกินนำกันเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ต้องรอลาเพื่อนๆทุกครูทุกคนก่อนเด้อพี่น้องเด้อไปกินข้าวคลิปนี้อาจจะบ่ได้กินให้เห็นเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า ฝ้าวกินแล้วก็ฝ้าวไปเฮ็ดงานจ้านี่ ผักแก้มของเฮาก็หลายเด้พี่น้องมีโหระพามีมะเขือ มีอันมะระขี้นกเนาะพี่น้องเนาะเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนี่ไงไปหามาแล้วก็เฮ็ดเองเลยจ้า นี่อันนี้ซื้อนะคะไก่ในเมื่อเช้า แล้วก็ มีหน่อไม้ต้มค่ะหน่อไม้ต้มหน่อไม้ของเราเองแหละที่เราต้มเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ต้องฝากเพื่อนพ่อแม่พี่น้องทุกคู่ทุกคนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อ กดไลค์แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งให้สาวลาวเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลาวเด้อจ้า สุดท้ายนี้ก็ love love เพื่อนๆทุกคนนะคะสบายดีสวัสดีจ้า